สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ ปาย <laughs> ปายคุง เกมเมอร์ นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้มันที่ผมเล่นนะครับ ชื่อก็ดูนะครับ ดูสีฟ้าครับ ชื่อ ปลายงับผมเฮ้ครับผม มันให้เช่าครับ ไม่รู้ทำไม ให้เช่า ไม่แน่ก็ พี่ผมมาเล่น แล้วก็พี่ผมก็เปิดใช้น่าจะใช้มั้ง ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกครับ มีคนมาเปิดเช่าน่าจะเป็นพี่ผมแหละ เพิ่งเล่นได้แค่โลนึง จะรู้แรกกันดูกันว่าทำอะไรได้ครับ อ๋อบอลฝันลูกมังกรออกไปได้ใช่ไหม ไปเลยครับ เลือดก็โห3หลอดเองเหรอเยอะน้อยไปไหม สู้ครับสู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมวท่านี้เฮ้ย มาเปิดแหลกแหลกแหลก ไม่แรงเนี่ยไม่แรงเอาไปกิน เฮ้ยเฮ้ยของแม่เฮ้ย กลับปะกลับปะ ออน นี่ใส่คลิป เดี๋ยวเร็วรีบโจมตี แล้วคือสองทำอะไรได้อะ เลือดโคตรน้อย นี่นี่นี่ เร็ว ไม่กล้าไม่กล้า เร็ว แต่โหดนะโหดนะผมว่าโหด อันติทำอะไรได้ โอ้ยดูมันทำ ดูมันทำ ดูมันทำ โอ้ดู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  พ่นไฟลูกมังกรออกมาตลอดเลย ใจเย็นเพื่อนเราคุยกันได้นะเพื่อน เราคุยกันได้เพื่อนใจเย็นเพื่อน ใจเย็นเพื่อนฮ่าฮ่าตายตาย อันติก็หกตัวเนี้ย เอาสกิลสองบ้างดีกว่า มานาจะหมดมานาจะหมด เอาไงดีมานาจะหมดนะ ต้องเกมต้องทำให้จบเร็วเสียเวลา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานาหมดก่อนไหมเนี่ย โอ้มาแลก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  เออไม่เอาไม่เอาโทษโทษโทษ สู้อันติมีนะอันติมียังไม่ใช้เฉย ไหนไหนหางจากตูดไปแล้วเหรอแล้วไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอก เออกลัวกลัวกลัวขอโทษ จัดการบอมให้หน่อยนะ เออทำได้โคตรโหดเลยบอกเลย <laughs> สงสัยบอทเล่นมากโคตรอ่อนเลย ดูดิ สมุดเวทอ๋อ เฮ้ยกด ถึงไม่มีใครกิวได้ เฮ้ยแมวเฮ้ย อัดมันอัดมัน ยังไม่เอายังไม่เอา มันไม่โผล่มาเลย ไอ้นี่ เฮ้ยใจเย็นเลย ใจเย็นเลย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  อ๋อหนีหนีหนีโอ้ยแมว เลือดเพิ่มแล้วเลือดเพิ่มแล้วดีละ จาก3หลอดนะครับทำไมเลือดน้อยมาก เราก็จะเก็บไปซื้อ อะไร สมุดเวทเนี่ย เวทดีครับเวทดี ออกของเวทไม่ค่อยเก่งครับ อ๋อจัดการนี่จัดการนี่ให้จัดการเลยให้จัดการเลยครับกล้าจริงอ่ะ ฟอบฟอบ ฟอบ อืม อืม แหลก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  เวทเยอะนะเวทเยอะเนาะ ไม่เอาไม่เอากลัว ยังไม่อยากตายยังไม่อยากตาย เร็วเร็วเร็ว หอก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  หอกเกาะดีหอกเกาะดี นี่ โอ้โห มาพอดีละ ใช้คือสองใช้คือแรกอย่างนี้ดีกว่าตั้งเยอะเลย เฮ้ย ช่วยไม่ได้ ไม่อยากเลย เออจะสู้เหรอ อ่ะอ่ะอ่ะ อืมอืมอืม กล้าเหรอกล้าเหรอ เร็วคลิปเร็วก็เร็ว เร็วเร็วคลิปมาคลิปมา จะตี เร็วห้ามแพ้เลย ห้ามแพ้ห้ามแพ้ ห้ามแพ้ เร็วเร็วมามามาเก่งไม่ใช่เหรอเก่งไม่ใช่เหรอเราเก่งนะเก่งเราเก่ง เร็วเร็วคลิปมา มัน นี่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  เดี๋ยวจะหมด สองอันเลยอ้าวอ้าว ถอนอย่าพังนะถอนอย่าพังอย่าพังมองเท่งกระเด้งโจอะไร ไอรอนแมน ผมเล่นตัวของเก่งเลย แค่นี้กันครับ